สวัสดีค่ะพี่แอลจากช่อง YouTube I am crossstitch Channel นะคะ ตอนนี้พี่แอลอยู่ที่ ทุ่งดอกทานตะวันเป็นของหมู่บ้านเองค่ะ และพอดีพี่แอลก็มีกระเป๋าซิป ใส่ของกระจุกกระจิกหรือว่าใส่มือถือก็ได้ แล้วบังเอิญว่าเป็นดอกทานตะวันเหมือนกัน ก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ได้ชมกันด้วย สวยจัง ไม่ต้องไปดูไกลเลย ดูในนี้ก็ได้เนี่ยดูสิ ไม่รู้จะบานอีกนานไหม แต่รู้สึกว่าบางดอกเขาก็เขียวๆลงบ้างแล้วนะ เนี่ยมีดอกบางดอกก็ตูมอยู่ มาดูกันว่าระหว่างดอกทานตะวันกับหน้าพี่แอลอันไหนใหญ่กว่ากัน เข้ากันเลยอะ ที่ให้เทียบหน้าว่าอันไหนใหญ่กว่ากัน ลองให้ดูบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ ถ้าใครมาวิ่งเนี่ย 2-3 รอบนี่ก็ เหนื่อยแล้วนะ พี่แอลไม่เคยมาวิ่งหรอก ไม่ไหว วิ่งไม่ไหว นี่ค่ะ เข้ากันเลยนะ ของพี่สาวพี่แอลรับเย็บนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดมีตัวคอสติชที่ปักเสร็จแล้วก็ส่งมาให้พี่สาวพี่แอลเย็บได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าเป็นหมอน เป็นกระเป๋าซิป หรือว่าจะเป็นถุงผ้าหูรูดนะคะ ตอนนี้พี่แอลกำลังปักถุงผ้าหูรูดอยู่เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็จะทำคลิปให้ได้ชมกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ เอาละ นี่ ความกว้างลืมบอก สามารถใส่มือถือแบบเครื่องใหญ่ๆได้เลยหนึ่งเครื่อง สายนี่ก็ปรับได้นะคะ ปรับตรงคอได้ ลูกค้าท่านใดสนใจกระเป๋าก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ จบคลิปนี้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอจากช่อง YouTube I am crossstitch Channel นะคะ วันนี้พี่แอจะพามาชมทุ่งดอกดาวเรือง ไม่ไกลเลย อยู่ในหมู่เอ้ย แสดงว่าพูดผิดมาตั้งแต่แรก